ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต่อไปจะเป็นเสียงอ่านพระธรรมเทศนา ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเรื่องต้นหายกำไรสูญ เรียบเรียงจากหนังสือรวมพระธรรมเทศนา108 กัณฑ์ จัดพิมพ์โดยชมรมพุทธศาสตร์เอสโซ พุทธศักราช 2525 ต้นหายกำไรสูญเปรียบเสมือนคนเราบางคนที่ตั้งอกตั้งใจทำการทำงาน จะประกอบการค้าขายหรือทำกิจการงานอะไรก็ดี ตั้งแต่เยาว์วัยจนกระทั่งเป็นหนุ่มเป็นสาวและแก่เฒ่าแก่ชราในที่สุด และถึงพร้อมด้วยความร่ำรวยสมบูรณ์พูนสุข สร้างบ้านสร้างเรือนสร้างหลักฐานได้อย่างมั่นคง ตลอดจนสร้างกิตติยศ สร้างชื่อเสียง จนได้ลาภได้ยศ ได้สรรเสริญ ประสบความสำเร็จในชีวิตทางโลกทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บางคนที่กล่าวถึงเหล่านี้ เมื่อถึงกาลเวลาอันสมควร ซึ่งที่จริงก็เป็นการเพียงพอแล้วสำหรับทรัพย์สมบัติในทางโลกที่ได้สร้างสมมามากแล้ว ก็ควรจะหยุด เพื่อรีบสร้างสมสิ่งที่เป็นอริยทรัพย์ในบั้นปลายของชีวิตให้มากที่สุดเท่าที่จะกระทำได้บ้าง แต่เขาเหล่านั้นก็หาได้มีความหยุด ความยั้ง ความละความปล่อยวาง ในทรัพย์สมบัติที่หามาได้เหล่านั้นไม่ มุ่งหน้าที่จะคิดอ่านประกอบกิจการงาน ให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ โดยไม่คำนึงถึงว่าสักวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็ว ความตายก็จะต้องมาถึงเข้าอย่างแน่นอน ในที่สุดร่างกายของเขา ก็ถึงซึ่งความแตกดับจริงๆ และย่อยยับสูญหายไป ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนหามาได้ไว้ในโลกนี้ให้กับคนอื่นทั้งหมด ไม่สามารถที่จะนำเอาทรัพย์สมบัติเหล่านั้น ติดตามตนไปด้วยได้แม้แต่นิดเดียว โดยที่ตนเองไม่ได้ประกอบคุณงามความดีในทางสร้างสม ในสิ่งที่เป็นอริยทรัพย์ให้มากเท่าที่ควรเลย ซึ่งตนเองก็มีโอกาสและโชคดีอย่างที่สุดแล้ว แต่ก็ไม่ได้กระทำลงไป จึงเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดในชีวิตของเขา จึงเปรียบเสมือนต้นหายกำไรสูญ ต้นก็คือร่างกายและทรัพย์สมบัติที่หามาได้ทั้งหมด กำไรก็คือบุญกุศลหรือสิ่งที่เป็นอริยทรัพย์ แทนที่จะได้ก็ไม่ได้ และถ้าใช้ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไปในทางที่ไม่ดี ผิดศีลผิดธรรมอีกด้วยแล้ว หรือยึดในทรัพย์สมบัติที่หามาได้นั้นมากเกินไป ก็ยิ่งจะขาดทุนเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ต้นก็หาย กำไรก็สูญ ชีวิตนี้ก็ขาดทุน ขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับฟังนะครับ